ข่าวดีสำหรับน้องๆสายอินเตอร์หรือเทียบเท่าที่อยากจะเข้าเรียนหลักสูตรนานาชาติม.กรุงเทพ มาเตรียมตัวเพิ่มความมั่นใจในการสื่อสารภาษาอังกฤษ เพื่อ upskill ความรู้ภาษาอังกฤษแบบเข้มข้น กับคอร์สติวเข้มภาษาอังกฤษ Preparatory English Course หรือ PEC ค่ะ อีกหนึ่งการเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่ไม่มีที่ไหนเหมือนค่ะ เพราะการเรียนหลักสูตรนานาชาติเนี่ยจะต้องใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมด ก่อนเข้าเรียนแม้น้องๆจะยังไม่มั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษ การปรับพื้นฐานในคอร์ส PEC นี้จะช่วยสร้างความคุ้นเคยให้น้องๆ และช่วยเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนแน่นอนค่ะ สำหรับหลักสูตร Bangkok University International หรือ BUI มีให้น้องๆได้เลือกกันถึง 8 สาขาค่ะ 1. Business English 2. Communication Strategy and Ideation 3. Culinary Arts and Design 4. Digital Media and Design 5. Entrepreneurship 6. Innovative Media Production 7. International Tourism and Hospitality Management และ 8. Marketing ค่ะ ซึ่งคอร์ส Preparatory English Course หรือ PEC จะช่วย Upskill และทบทวนความรู้ความเข้าใจภาษาอังกฤษให้กับน้องๆก่อนเข้าเรียนค่ะ และในการเรียนคอร์สนี้นะคะ น้องๆ จะได้เรียนทั้งหมด 2 รูปแบบคือแบบ On-site ที่ม.กรุงเทพ Main Campus และแบบออนไลน์ในรูปแบบของ Self Study ค่ะ น้องๆ จะได้จัดเต็มเรื่องของ skill ด้านการฟัง พูด อ่าน เขียน และ present ด้วยค่ะ คือนอกจากน้องๆ จะได้ skill จากตรงนี้ไปแล้ว ในอนาคตน้องๆ ก็สามารถไปต่อยอดการทำงานได้อีกด้วย สามารถปรับตัวและเข้าใจในภาษาอังกฤษและกล้าสื่อสารมากขึ้นค่ะ การจัดการเรียนการสอนในคอร์สภาษาอังกฤษนี้ น้องๆ จะได้เรียนกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรง กับอาจารย์ชาวต่างชาติถึง 3 ท่าน และพิเศษกว่าใคร คอร์สนี้เรามีอาจารย์ไทย 1 ท่านค่ะ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาคอยดูแลให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด รวมถึงถ้าน้องๆ คนไหนอยากรู้เกี่ยวกับการเรียนที่หลักสูตร BUI ก็สามารถปรึกษากับอาจารย์ได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเมื่อน้องๆ มาเรียนคอร์สนี้ อาจารย์พร้อมดูแลตั้งแต่พื้นฐานเลยค่ะ และสำหรับ Dek66 นะคะ เมื่อน้องๆ เรียนจบหลักสูตรจะมีการทดสอบเพื่อวัดระดับความรู้พื้นฐานของน้องๆ และนำไปประเมินค่ะ เมื่อน้องๆ ผ่านเกณฑ์นะคะ จะสามารถเข้าเรียนหลักสูตรนานาชาติของม.กรุงเทพในระดับปริญญาตรีได้เลยค่ะ ส่วนน้องๆม.4 ม.5 หรือ Dek67 และ Dek68 นะคะ น้องๆ ก็สามารถสมัครคอร์สนี้ได้เหมือนกันนะ โดยเมื่อน้องๆ เรียนจบคอร์ส PEC นะคะ และมีคะแนนที่ผ่านเกณฑ์ น้องๆ สามารถเก็บคะแนนได้ถึง 2 ปีด้วยกันหลังจากวันที่ออกใบประกาศนียบัตรค่ะ และเมื่อน้องๆ เรียนจบม.ปลายหรือเทียบเท่า น้องๆ สามารถนำวุฒิการศึกษามาพร้อมกับผลคะแนน PEC ที่น้องๆ เก็บไว้ มาสมัครเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพหลักสูตรนานาชาติได้เลยค่ะ คุ้มสุดๆ ไปเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่อยากจะเรียนหลักสูตร BUI แบบพี่นะคะ หากน้องๆ มีคะแนนหรือวุฒิการศึกษาตามเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนด ก็สามารถนำมาสมัครได้ทันทีเลยนะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ และหากน้องๆ คนไหนนะคะที่ไม่มีคะแนนหรือว่าวุฒิการศึกษาตามข้อ 1 และ 2 ที่บอกไปนะคะ น้องๆ เนี่ยสามารถสมัครคอร์ส PEC ได้เลยค่ะ และหากเมื่อน้องๆ มีคะแนนที่ผ่านเกณฑ์นะคะ น้องๆ สามารถเข้าเรียนหลักสูตร BUI ได้ทันทีเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเลยคะน้องๆ กับคอร์สติวเข้มภาษาอังกฤษ Preparatory English Course หรือ PEC ของม.กรุงเทพค่ะ เหมาะมากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับน้องๆ คนไหนที่อยากจะเพิ่มประสบการณ์การใช้ภาษาอังกฤษแบบเจ้าของภาษา หากน้องๆ อยากจะเพิ่มความมั่นใจ อยากจะสื่อสารเก่งขึ้น น้องๆ เนี่ยสามารถนำ skill เหล่านี้ไปต่อยอดในการใช้ชีวิตในอนาคตได้เลยค่ะ น้องๆ คนไหนที่สนใจจะสมัครนะคะ สามารถสแกน QR code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ โดยเราจะเริ่มเรียนตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน ถึง 6 มิถุนายน 2566 ค่ะ ทั้งหมด 8 สัปดาห์รวม 150 ชั่วโมงที่ม.กรุงเทพ Main Campus ที่นี่เลยค่ะ โดยค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ 9,000 บาทค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 02-407-3888 กด 1 ค่ะ หรือน้องๆ จะ inbox ไปที่เพจ Bangkok University ก็ได้นะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย